ทายรุ่นรถ SUZUKI ร่างยานอวกาศ
โอ
เฮ้ย้ อันนี้แค
อ่า
แครี่
รี่ครับ
ถูกครับ
แครี่
เฮ้ย
เออ
สตาร์บอลเลยหูย
เอ อ
อุ้ย
อ่า
เออเทก้า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
เซียส
ถูกครับ
อุ้ยสุดๆเท่
อุ้ย
อืม
เท่มาก
อยากขับเลยอะ
เออไอ้สวิฟ
สวิฟ
สวิต
ถูกครับ
พี่เท่อีกอะ
เออที่ไปดาวอังคาร
เออเออเออ
เลยเท่สีนี้แบบยอดนิยมนะ
ใช่ครับ
เท่มาก
แบบเห็นแล้วรู้เลยอะ
signature อ่ะ
เยอะ custom
อันนี้เซโล
อ่า
ถูกครับ
เฮ้ยเซริโอแต่เท่มากเลยนะ
เฮ้ย เซเลริโอ
เฮ้ยชอบคันนี้สุดเลยว่ะเมื่อกี้ นะ อันนี้จิมนี่
ถูกครับ
นี่
ให้ขอดูจิมนี่ทีนี้สวยดีว่ะ
จิมนี่
เออ เฮ้ย เอ็กซ์เซเว่น
อุ้ยอันนี้เอ็กซ์ เซเว่น นะเอ็กซ์
เอ็กซ์ แอลเซเว่น
แอลเซเว่น
เออเหมือนไอเนี่ยตัวในดราก้อนบอลอะ
ถูกครับ
จอมันบูอะ
ใช่ไหมเออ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 เฮ้ยแล้วเพื่อนๆอยากได้คันไหนคอมเมนต์บอกหน่อยแต่ที่สำคัญตอนนี้ Suzuki Swift เขามี Double Deal ที่รับความคุ้มค่าคูณ สอง ไปเลย เพราะ Suzuki เขาจะช่วยผ่อนคนละครึ่งนาน หนึ่ง ปีเต็ม พร้อม Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะดูแลรถเราแบบ Exclusive อีก เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าแบบ Double ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย